อาหารสุดอันตรายสำหรับหมาน้อยของคุณคืออะไรอันตรายถึงตาย นะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดถึงอาหาร 10 อย่างที่ห้ามให้สุนัขกินนะครับ ซึ่งอาหารเหล่านี้เป็นอันตรายต่อสุนัขมาก อาจทำให้สุนัขป่วย หรือเสียชีวิตได้ดังนั้น ควรหลีกเลี่ยงการให้อาหารเหล่านี้กับสุนัขโดยเด็ดขาด 1 ช็อกโกแลตและโกโก้ช็อกโกแลตและโกโก้มีสารที่เป็นพิษต่อสุนัขชื่อว่า theobromine สารนี้จะไปทำให้ระบบประสาทและหัวใจของสุนัขทำงานผิดปกติอาการของสุนัขที่กินช็อกโกแลตเข้าไปเช่นอาเจียนท้องเสียซึมซูบน้ำลายไหลมากผิดปกติกระวนกระวาย หัวใจเต้นเร็วชักและเสียชีวิต 2. อะโวคาโดอะโวคาโดมีสารที่เป็นพิษต่อสุนัขชื่อว่า persin สารนี้จะไปทำให้สุนัขท้องเสียอาเจียนมีปัญหาเกี่ยวกับระบบหายใจและหัวใจเต้นผิดปกติ 3. หอมแดงและกระเทียมหอมแดงและกระเทียมมีสารที่เป็นพิษต่อสุนัขชื่อว่า thiosulfate สารนี้จะไปทำลายเม็ดเลือดแดงของสุนัขทำให้สุนัขเกิดภาวะโลหิตจางอาการของสุนัขที่กินหอมแดงหรือกระเทียมเข้าไปเช่นปัสสาวะเป็นสีเข้มเหนื่อยง่ายซึมซูบและเสียชีวิต 4. องุ่นและลูกเกดองุ่นและลูกเกดมีสารที่เป็นพิษต่อสุนัขที่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าคืออะไรแต่สารนี้จะไปทำให้ไตของสุนัขวายอาการของสุนัขที่กินองุ่นหรือลูกเกดเข้าไปเช่นอาเจียนท้องเสียซึมปัสสาวะน้อยหรือไม่มีปัสสาวะและเสียชีวิต 5. นมและผลิตภัณฑ์จากนมสุนัขขอส่วนใหญ่จะแพ้แลคโตสในนม ซึ่งจะทำให้สุนัขมีอาการท้องเสียอาเจียนและปวดท้อง 6. ถั่วแมคคาเดมีถั่วแมคคาเดมีมีสารที่เป็นพิษต่อสุนัขที่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าคืออะไรแต่สารนี้จะไปทำให้กล้ามเนื้อของสุนัขอ่อนแรงซึมและมีไข้สูง 7. อาหารที่มีรสหวานจัดอาหารที่มีรสหวานจัดเช่นขนมหวานน้ำอัดลมและเค้กอาจทำให้สุนัขเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานและโรคฟันผุได้ 8. คาเฟอีนคาเฟอีนมีสารที่เป็นพิษต่อสุนัขชื่อว่า theophylline สารนี้จะไปทำให้ระบบประสาทและหัวใจของสุนัขทำงานผิดปกติอาการของสุนัขที่กินคาเฟอีนเข้าไปเช่นอาเจียนท้องเสียซึมซูบน้ำลายไหลมากผิดปกติกระวนกระวายหัวใจเต้นเร็วชักและเสียชีวิต 9. แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์มีสารที่เป็นพิษต่อสุนัขชื่อว่าเอทานอลสารนี้จะไปทำให้ระบบประสาทและระบบหายใจของสุนัขทำงานผิดปกติอาการของสุนัขที่ กินแอลกอฮอล์เข้าไปเช่นซึมซูบอุณหภูมิร่างกายต่ำชักและเสียชีวิต 10. กระดูกสัตว์ปีกกระดูกสัตว์ปีกเช่นกระดูกไก่และกระดูกเป็ดมีลักษณะแหลมและแตกหักง่ายอาจทำให้กระดูกติดคอหรือติดในลำไส้ของสุนัขได้หากพบว่าสุนัขของคุณกินอาหารเหล่านี้เข้าไปให้รีบพาไปพบสัตวแพทย์ทันทีเพื่อรับการรักษาที่ถูกต้องและทันท่วงทีนอกจากนี้ยังมีอาหารอื่นๆอีกหลายประเภทที่อาจเป็นอันตรายต่อสุนัขเช่นอาหารรสจัดอาหารที่เน่าเสียอาหารที่มีไขมันสูงและอาหารที่มีส่วนผสมของสมุนไพรบางชนิด ดังนั้นจึงควรปรึกษาสัตวแพทย์ก่อนที่จะให้อาหารอะไรๆกับสุนัขของคุณ